อยากขายดีต้องรู้สิ่งนี้นะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะเป็นคนขายดี อยากที่จะมีลูกค้าให้ความสนใจแล้วก็อยากจะซื้อของกับคุณค่ะ วันนี้จะมีเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่จะมาให้นั่นก็คือ วันนี้ค่ะ การที่เราจะขายของอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้นั่นก็คือ รู้ว่าลูกค้าเขาซื้อของเราเนี่ยเขาซื้อไปเพื่ออะไร นั่นก็คือว่าเราจะขายไปที่อารมณ์สุดท้ายหรือเขาเรียกว่า final emotion เนอะว่า ถ้าเขาใช้สินค้าชิ้นนั้นแล้วค่ะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะมีผลลัพธ์ยังไง หรือเขาจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราจะขายของเนาะ เราขายอะไรบางอย่าง เช่นเราขายคอลลาเจนค่ะ ให้เราถามกันว่าทำไมทำไมทำไมค่ะทำไมลูกค้าถึงต้องซื้อคอลลาเจน อ๋อ ลูกค้าอยากหน้าใสเหรอ ลูกค้าอยากผิวสวยใช่ไหม แล้วทำไมเขาถึงอยากผิวสวย เพราะว่าเขาอยากมั่นใจมากขึ้นอ่ะแล้วทำไมเขาถึงอยากมั่นใจมากขึ้น เพราะเขาอยากที่จะเติบโตในหน้าที่การงาน มีโอกาสในหน้าที่การงานมากขึ้นหรือเปล่า เนี่ยค่ะคือสิ่งที่คุณต้องขาย ขายคอลลาเจนไม่ใช่แค่บอกพูดขายคอลลาเจน แต่คุณจะต้องขายว่าถ้าหากเขากินคอลลาเจนไปแล้วชีวิตเขามันจะดีขึ้นยังไง เขาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นยังไงนะคะใคร get ในเรื่องนี้แล้วนะคะ ลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อยนะคะว่า get แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ